สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ เรามาพบกันเช่นเคยนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในภาคเรียนที่สองนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ สอนโดยคุณครูกนกวรรณ เอมโอฐค่ะ แรงและการเคลื่อนที่นะคะ แรงโน้มถ่วงของโลก มวล และน้ำหนักของวัตถุ คืออะไร เรามาดูกันค่ะ วัตถุที่ตกลงจากที่สูงอย่างอิสระ จะเคลื่อนที่ลงสู่พื้นผิวโลกไม่หลุดลอยไปไหนนะคะ ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ จะมีแรงมากระทำต่อวัตถุเหล่านั้น ตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะ อย่างเช่นฝนตกค่ะ ฝนตกลงสู่พื้นผิวโลก ภาพนี้ก็คือผลไม้หล่นจากต้นนะคะ หล่นจากต้นลงสู่พื้นผิวโลกค่ะ เมื่อปล่อยวัตถุจากที่สูงในแนวดิ่ง โดยเปรียบเทียบวัตถุที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แต่มวลต่างกัน วัตถุที่มีมวลเท่ากัน แต่รูปร่างต่างกัน และวัตถุที่มีปริมาตรใกล้เคียงกัน แต่มีสถานะต่างกัน พบว่าวัตถุทุกชนิด จะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลก และเมื่อทดลองปล่อยวัตถุสองชนิดที่มีขนาดเท่ากัน โดยกำหนดทิศทางการปล่อยต่างกันคือ ปล่อยในแนวดิ่ง และปล่อยในแนวขนานกับพื้นผิวโลกค่ะ พบว่าวัตถุทั้งสองมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลก ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าวัตถุทุกชนิดบนโลก เมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระ วัตถุเหล่านั้นจะตกในแนวดิ่งที่มีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอค่ะ ตามภาพเลยนะคะเด็กๆ วัตถุทุกชนิดไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ มวลมากหรือมวลน้อย เมื่อปล่อยให้ตกอย่างอิสระจากที่สูง หรือออกแรงโยนวัตถุนั้นให้ลอยในอากาศ วัตถุเหล่านั้นก็จะถูกแรงดึงดูดของโลก หรือเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ กระทำทำให้เกิดการเคลื่อนที่ลงสู่พื้นผิวโลกเสมอค่ะ การเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เช่น การกระโดดขึ้น การเดินขึ้นบันได เราจะต้องออกแรงเพื่อต้านกับแรงดึงดูดของโลกนะคะ มันก็จะทำให้มีมวลเพิ่มขึ้น หรือทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ เวลาเราเดินขึ้นบันได เพราะว่าเรากำลังต้านกับแรงดึงดูดของโลกนั่นเองค่ะ และเมื่อเพิ่มมวลขึ้น เช่น การผูกวัตถุไว้กับตัว หรือการสะพายกระเป๋า การถือสิ่งของหนักๆนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกถึงการออกแรงเพื่อต้านกับแรงดึงดูดของโลกมากขึ้นค่ะ มวลและน้ำหนักของวัตถุเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ คำว่ามวล และคำว่าน้ำหนักของวัตถุเป็นอย่างไรนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกนะคะ กระทำต่อวัตถุทุกชิ้นบนโลกค่ะ กระทำด้วยการดึงดูดให้วัตถุตกลงมานะคะ ปริมาณของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ เรียกว่าน้ำหนักค่ะ ส่วนคำว่ามวลนะคะ มวลก็คือเป็นปริมาณของเนื้อวัตถุนั่นเองค่ะ เนื้อของวัตถุทุกชนิดนะคะ มีมวล มวลก็คือส่วนของน้ำหนักค่ะ เป็นปริมาณของแรงดึงดูดของโลกนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เรามักใช้หน่วยของมวล แทนหน่วยของน้ำหนักนะคะ อย่างเช่น ส้มหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แทนที่เราจะพูดว่าส้มหนักหนึ่งมวลนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นส้มหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เรามาดูเครื่องมือที่ใช้ชั่งกันนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เครื่องชั่งสองจานนะคะ หน้าตาก็จะมีจานสองข้างนะคะ เหมือนปีกสองข้างนะคะ เครื่องชั่งสองจานเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดมวล มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมค่ะ และเครื่องมือที่สองนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงค่ะ เครื่องชั่งสปริงนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เรามักใช้หน่วยของมวล แทนหน่วยของน้ำหนักนะคะ อย่างเช่น ส้มหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แทนที่เราจะพูดว่าส้มหนักหนึ่งมวลนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นส้มหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เรามาดูเครื่องมือที่ใช้ชั่งกันนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เครื่องชั่งสองจานนะคะ หน้าตาก็จะมีจานสองข้างนะคะ เหมือนปีกสองข้างนะคะ เครื่องชั่งสองจานเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดมวล มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมค่ะ และเครื่องมือที่สองนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงค่ะ เครื่องชั่งสปริงนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักของวัตถุนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันค่ะ น้ำหนักของวัตถุนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นด้วย เช่น มวลของรถมีมากกว่ามวลของมนุษย์ใช่ไหมคะ แรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อรถจึงมากกว่าแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมนุษย์ค่ะ เพราะรถมีมวลมากกว่ามนุษย์นะคะ ดังนั้นน้ำหนักของรถจึงมากกว่าน้ำหนักของมนุษย์นั่นเองค่ะ ดวงจันทร์นะคะ มีมวลน้อยกว่าโลก แรงดึงดูดของดวงจันทร์จึงน้อยกว่าโลกค่ะ ดวงจันทร์มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกถึงหกเท่านะคะ ดังนั้นหากเราชั่งน้ำหนักของวัตถุอยู่บนผิวโลก ถ้าเราชั่งน้ำหนักอยู่บนผิวโลกได้หกนิวตัน แต่ถ้าเราไปชั่งที่ดวงจันทร์ วัตถุนั้นก็จะมีน้ำหนักเพียงหนึ่งนิวตันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปชั่งน้ำหนักอยู่บนโลกก็จะมีน้ำหนักมากกว่าดวงจันทร์นะคะ ถึงหกเท่านะคะเมื่อนักเรียนชมคลิปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งร้อยค่ะ วิธีทำก็คือให้เด็กๆระบายสีเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ